สวัสดีครับผมชื่อมีบุญนะครับ
ก็เจริญพรน้องมีบุญ ก็เจริญพรอาตมาพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโมวัดโปรเกตเชษฐาราม ก็วันนี้น้องมีบุญได้มาเที่ยววัดโปรเกตเนาะ
ครับผม
แล้วพอมาเที่ยวเรารู้สึก ชอบไหมลูก
ชอบครับ
เหรอเราอยากได้อะไรติดตัวกลับไป
อืม
ในโอกาสปีใหม่แล้วก็วันเด็กบ้าง
อยากได้คำสอนวันเด็กครับผม
คำสอนวันเด็กอย่างนี้จริงๆแล้วคำสอน ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมี หลักธรรมเนี่ยมีให้ยึดหลายข้อเอาวันนี้เอาง่ายๆ เอาที่จำได้ง่ายๆคือ บุคคลที่หาได้ยากบุคคลที่หาได้ยากคืออะไรรู้ไหมลูก
คือคนที่หา แทบไม่ได้เลยครับ
ใช่ใช่นั่นแหละเป็นอะไรรู้ไหม
เอ่อ
ใครที่หาได้ยากคู่ที่หาได้ยากเนี่ย เดี๋ยวหลวงอาเล่าให้ฟังคู่ที่หาได้ยากเนี่ยเขาเรียก บุปการีแล้วก็กตเวทีบุปการีนี่ก็คือบุคคลที่ทำคุณให้เราก่อนโดยไม่หวังผลใดๆตอบแทนอย่างเช่นพระมหากษัตริย์ เห็นไหมท่านทรงงานเหนื่อยโดยหวังให้ประสบกนิกรชาวไทยเนี่ยมีความสุขความสบายหรือพ่อแม่ นั้นเลี้ยงลูกมาก็ไม่หวังให้ลูกนั้น จะทำอะไรหวังเพียงแต่ว่าให้ลูกนั้นประสบผลสำเร็จมีครอบครัวที่เป็นปึกแผ่นแล้วก็เป็นคนดีของสังคมหรือแม้แต่ครูอาจารย์ก็ตามเนี่ยครูอาจารย์ก็ไม่เคยหวังอะไรจากลูกศิษย์หวังแต่เพียงว่าลูกศิษย์นั้นจะเป็นคนดีแล้วก็ประพฤติให้ถูก กฎหมายบ้านเมืองตอบแทนคุณบ้านเมืองอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเมื่อเป็นบุคคลที่ได้รับคุณประโยชน์แล้ว เราต้องทำไง ต้องตอบแทนก็คือความ กตัญญูกตเวทีเพราะฉะนั้นเนี่ย กตเวทีคือผู้ที่รู้บุญคุณของท่านแล้วทำการตอบแทนผู้มีพระคุณนั่นก็คือถ้าเกิดเราเป็น ประสบกนิกรชาวไทยเราก็ประพฤติ ให้ถูกต้อง ในกฎหมายบ้านเมืองเพื่อเป็นการตอบแทนพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็น ผู้มีคุณกับเราเราเป็นลูกเราก็ต้องทำยังไง
กตัญญูต่อพ่อแม่ครับ
ทำยังไงบ้างรู้ไหม
คือ ไม่รู้ครับผม
คือเราต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ต้องช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่จะทำได้โดยเต็มใจ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่หนึ่งนะเชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่ช่วยเหลืองานบ้านแล้วก็ ตอบแทนคุณก็คือเมื่อพ่อแม่อายุเยอะอายุแก่เฒ่าเราก็ต้องดูแลท่านเหมือนที่ท่านเคยดูแลเรานี่คือผู้ที่ กตัญญูกตเวทีและที่สำคัญครูบาอาจารย์เราก็ต้องทำอะไรทำการบ้านส่งครูแล้วเวลาเรียนต้องตั้งใจนี่เห็นไหม แค่นี้ เขาเรียกว่าคู่ที่หาได้ยากบุคคลที่หาได้ยากเพราะว่าหนึ่งคนที่จะเสียสละ ให้กับเราก็เสียสละโดยไม่หวังผลนี่ก็หายากแล้วคนที่รู้คุณของท่านแล้วตอบแทนนี่ก็ยิ่งหายากใหญ่เขาถึงเรียกว่าคู่ที่หาได้ยากเห็นไหมเพราะฉะนั้นมีบุญเมื่อกลับไปบ้านแล้ว ต้องทำยังไง
กตัญญูต่อพ่อแม่ครับผม
เชื่อฟังคำสอน
ครับ
แล้วเมื่อไปอยู่โรงเรียนต้องเชื่อฟังครูถูกไหมแล้วเมื่อเป็นประชาชนชาวไทยต้อง จงรักภักดีต่อสถาบันต้องเคารพกฎหมายบ้านเมือง
ครับผม
แค่นี้เราก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากแล้วเพราะเราเป็นคนดีท่านบอกว่า ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีเพราะฉะนั้นเราอยากเป็นคนดีไหมลูก
อยากครับ
อยากเพราะฉะนั้นต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นะแค่นี้ก็เป็นของขวัญวันเด็กเป็นพรปีใหม่แล้วเราเป็นคนดีถือว่าเราได้พรแล้วพรเกิดจากตัวเองถูกไหมครับ งั้นก็โชคดีปีใหม่แล้วก็โชคดีวันเด็กขอให้มีความสุขความเจริญเป็นที่รักของคนทุกคนสุดท้ายนี้ขอเจริญพร
เมื่อกี้ฟังนะคะก็รู้สึกว่าเราควรจะปฏิบัติตัวให้ดีกว่านี้ และควรปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ พ่อแม่บิดามารดานะครับ ขอขอบคุณ เพื่อนๆผู้ใหญ่ ที่มาดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับของขวัญวันเด็กปี 2568 นะครับ ก็ผมเน้นเรื่องนิสัยเหมือนเดิมนะ ชีวิตเปลี่ยนได้ ด้วยนิสัยดีๆ เริ่มเลยทันที ไม่ต้องให้ถามกี่โมง